ข้อความในมัชฌิมนิกายมูลปนาต มหาหัตถิปโทปมสูตร พระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่กล่าวถึงการมนสิการธาตุโดยพิสดาร ต่อไปเตโชธาตุบ้างนะข้อ344หน้า521ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็เตโชธาตุเป็นไฉนเตโชธาตุที่เป็นภายในก็มีเตโชธาตุที่เป็นภายนอกก็มีเตโชธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉนคืออุปาทินกะรูปอันเป็นภายใน เฉพาะตนเป็นของเร่าร้อน ถึงความเป็นของเร่าร้อนเช่นเตโชธาตุที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นเนี่ยนะมันอุ่นมากจนเหงื่อท่วมเลยอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะเรียกว่าเตโชธาตุที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นเนี่ยหนึ่งสองเตโชธาตุที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมเนี่ยนะ มันโทรมแค่ไหนคิดดูนะตอนแรกเลยเนี่ยนะ ก็ไปสังเกตดูก็ดูผิวหนังของคนที่อายุมากๆขึ้นเนี่ยดูสิธาตุไฟมันเผาซะเฉาหมดเลยเนี่ยนะ ผิวหนังเนี่ยมันอะไรมันเหมือนดอกบัวเฉาอะนะมันค่อยๆเฉาไปเรื่อยๆใช่ไหมมันเผาซะจนเป็นอะไรนะเป็นตะปุ่มตะป่ำเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นติ่งออกมาทั่วตัวไปหมดเนี่ยนะอันนั้นมันจุดเล็กๆเนี่ยมันก็กลายเป็นจุดดำจุดอะไรเนี่ยนะอย่างเขามาเห็นคนที่มีอายุเกิน100 ปีขึ้นไปเนี่ยนะมันจะเป็นอะไรนะมันเป็นเรียกว่าตกกระเนี่ยนะก็จะเป็นตุ่มดำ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 เต็มตัวไปหมดบางคนก็ออกติ่งมาตามตัวเนี่ยนะเพราะอะไรก็นั่นแหละคือไฟคือเตโชธาตุมันเผาเนี่ยนะ เรียกว่าทำให้ร่างกายทรุดโทรมนะใครจะคิดว่าอย่างอะไรดอกไม้สดๆเนี่ยนะตอนที่มันสวยๆเนี่ยถ้าดอกบัวเคยดอกบัวไปตากแดดไหมนะ ดอกบัวบูชาพระเจดีย์นี่เห็นชัดไหมตอนเช้านี่แหมไปตั้งงามงามสดด้วยสวยด้วยพอกลางวันแดดร้อนเปรี้ยงตกตอนเย็นอ่ะนะ เป็นยังไง รดน้ำเผื่อจะสดได้ไหมทำได้ไหมเอาน้ำไปรดเป็นร้อยหม้อมันก็สดไม่ได้ฉันใดกายที่ชรานี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะเตโชธาตุเผาซะชราหมดเลย เรียกว่าเตโชธาตุธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วก็เตโชธาตุที่ทำให้ร่างกายเร่าร้อนเร่าร้อนตอนนั้นก็แปลว่าเจ็บป่วยนะเช่นเจ็บป่วยร่างกายนี่มันร้อนระอุไปหมดเลยเนี่ยนะเรียกว่าไข้ขึ้นเนี่ยนะไข้ขึ้นเช็คดูแล้วเนี่ยนะก็เรียกว่าเช็คที่ไหนที่หูนี่หูยังร้อนเลยใช่ไหมใต้ลิ้นลิ้นใต้ลิ้นก็ร้อนเนี่ยโอ้ยมันร้อนไปหมดทั่วกายนั่นแหละธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายเร่าร้อนแล้วก็เตโชธาตุเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารเนี่ยช่วยทำให้ย่อยสลายในกายนี้เนี่ยนะ เตโชธาตุที่ทำให้อาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย เกิดการย่อย หรืออุปาทินกะใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นภายในเฉพาะตนเป็นของร้อนให้ถึงความเร่าร้อนอย่างอื่นนี้เรียกว่าเตโชธาตุในภายใน อันนี้เตโชธาตุก็คือธาตุที่อยู่ภายในกายเนี่ยนะหนึ่งทำให้ร่างกายอบอุ่นสองแก่ชราสามป่วยไข้สี่ช่วยย่อยสลายเนี่ยนะหลายๆอย่างในร่างกายของเราเตโชธาตุทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยนะทั้งจับเตโชธาตุไฟภายในก็ตามธาตุไฟภายนอกก็ตามบัณฑิตพึงเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามความเป็นจริงว่านั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราเนี่ยนะเห็นธาตุไฟไม่ใช่ของเราด้วยทุกขานุปัสสนาเราไม่เป็นนั่นด้วย อนิจจานุปัสสนานั่นไม่ใช่อัตตาของเราด้วยอนัตตานุปัสสนาครั้นเห็นเตโชธาตุธาตุไฟในกายนั้นด้วยอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาด้วยวิปัสสนาปัญญาอันชอบถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมนิพพิทานุปัสสนาเบื่อหน่ายในเตโชธาตุยังจิตให้คลายกำหนัดด้วยวิราคานุปัสสนาในเตโชธาตุ ทีนี้มาดูไฟภายนอกบ้างเตโชธาตุอันเป็นภายนอกย่อมกำเริบจะมีได้แล เตโชธาตุภายนอกกำเริบเป็นยังไง ห้างถูกไฟไหม้เคยเห็นไหม บ้านถูกไฟไหม้เมืองถูกไฟไหม้นะนิคมถูกไฟไหม้ชนบทถูกไฟไหม้ประเทศถูกไฟไหม้ เขามีงานที่อินเดียเขามีงานแต่งงาน เขามีงานแต่งงานแล้วกำลังเข้าพิธีแต่งงานบ่าวสาวกำลังดีเนี่ยนะไฟฟ้าลัดวงจรตายกันเรียบ50กว่าคนเนี่ยนะ ไฟเผาตายเท่านั้นนะไม่รู้ว่างานแต่งหรืองานตายนะมันก็ใกล้ๆกันนะอันนั้นก็ตายไป50กว่าคนในงานนั้นนะ แก๊สระเบิดอย่างนี้ใช่ไหม ขับรถไปดีๆพูดถึงธาตุไฟเนี่ยมันก็น่ากลัวนะชีวิตของเราทั้งหลายที่อยู่บนรถบนท้องถนนใช่ไหม มันคันหน้าก็น้ำมันทั้งนั้นคันหลังก็น้ำมันคันซ้ายก็แก๊สคันขวาก็น้ำมันเนี่ยนะถ้าทุกอันนั่นน่ะมันไหลอาบลุกแล้วก็ไฟมันลุกไหม้ขึ้นมาแล้วอะไรจะเกิดขึ้น พระเพลิงก็เผาผลาญวอดไปหมดเลยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยนะหลายๆอย่างพร้อมที่จะเป็นเขม่าเป็นขี้เถ้าไปหมดก็ลองเตโชธาตุเหล่านั้นมันปะทุขึ้นมาเพราะฉะนั้นเตโชธาตุภายนอกเนี่ยนะที่มันปะทุขึ้นมาไฟมันวุบขึ้นมาแลบขึ้นมาแล้วก็พุ่งเผาไปทั่วไปหมดเนี่ยบางทีเนี่ยมันเผาบ้านเผาเมืองเผานิคมเผาชนบทเผาราชธานีเนี่ยนะเช่นใครจะคิดว่าไฟเทียนดวงน้อยๆจะเผาศาลาการประเรียนเป็นต้นเนี่ยนะ ทีนี้ขนาดไฟภายนอกเนี่ยนะไฟภายนอกเนี่ยเผาไหม้ แต่บางครั้งเนี่ยนะไฟเหล่านั้นพอมาถึงหญ้าสด มันก็ดับถึงหนทางก็ดับถึงภูเขาก็ดับอย่างเมื่อเดือนที่แล้วหรือเดือนนี้เนี่ยนะถ้าไปทางภาคเหนือเป็นต้นเนี่ยนะถ้าดูจากข้างบนลงไปเนี่ยมันจะมีดวงไฟเผา นะหรือไปเดินขับรถผ่านภูเขาทั้งหลายแหละเนี่ยพระเพลิงเนี่ยเผาแสดงลุกท่วมเนี่ยนะเรียกว่าไฟลุกท่วมภูเขาไปหมดนะนึกถึงว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนั้นเนี่ยตายเท่าไหร่เนาะเนี่ยนะแล้วก็ไฟเนี่ยเผาป่าเนี่ยนะเผาลุกลามอาณาบริเวณเป็นร้อยไร่พันไร่เนี่ยแหละ แต่ขนาดไฟเหล่านั้นไปที่สุดก็ดับไป สมัยที่ชนทั้งหลายแสวงหาไฟบางทีไฟมันหายากมากเลยนะบางทีมันไม่มีไฟเนี่ยโบราณแล้ววิธีทำไฟให้เกิดขึ้นใช้ขนไก่บ้างขูดหนังบ้างเป็นต้นเนี่ยเพื่อที่จะจุดไฟใช่ไหมขนาดไฟที่มันลุกลามเผาไหม้ใหญ่โตก็ยังไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไฟเหล่านั้น ยังหมดใครจะคิดนะว่าดวงอาทิตย์ยามร้อนระอุพอตกกลางคืนเย็นแล้วจะกลางคืนแล้วจะเยือกเย็นเลยนะอย่างเช่นแผ่นดินทะเลทรายเนี่ยนะแผ่นดินทะเลทรายเนี่ยกลางวันเนี่ยร้อน40เป็น40องศา50องศาไปก็มีตกกลางคืนนะเป็นยังไง อากาศติดลบเนี่ยนะกลางวันก็ร้อนระอุกลางคืนก็ติดลบแล้วใครที่ไปอยู่บริเวณนั้นเอาอะไรมาอายุยืนล่ะนะร้อนเย็นเย็นร้อนร้อนเย็นวิโรที่ปัจจัยจะไปไหน ใช่ไหมก็รูปทั้งหลายเพราะแปลว่าอะไร รูปแปลว่าอะไรรูปนะเสื่อมสิ้นแล้วก็สลายไปเนี่ยนะ บอกว่าเตโชธาตุภายนอกยังสิ้นไปเสื่อมไป บอกว่าอย่าว่านี่เลยเขาว่าในโลกนี้อะไรมันจะส่องสว่างแล้วก็ร้อนแรงเท่ากับดวงอาทิตย์มีไหม มีดวงอาทิตย์เนี่ยแสงส่องสว่างแล้วก็ร้อนแรงเคยเห็นดวงอาทิตย์ตกผลึกไหมดวงอาทิตย์หมดสภาพ นะเมื่อไม่นานนี้เขาออกข่าวมาว่าดวงอาทิตย์หมดสภาพ ตกผลึกกลายเป็นก้อนเพชรเนี่ยนะเพชรใหญ่มากเลยนะเขาบอกว่าเครื่องเจียระไนเพชรก้อนนั้นต้องใช้เท่าโลกว่างั้นนะตัวเครื่องเจียระไนเพชรอันนั้นเนี่ยเพชรอันนั้นใหญ่คือดวงอาทิตย์ที่มันค่อยๆมอดเพชรจริงๆแล้วค่าที่เป็นจริงของเพชรคืออะไร นั่นแหละฉันใดก็ดีพวก ดวงอาทิตย์ถ้ามันในที่สุดนะมันเผามาหลายๆพันล้านปีแล้วมันตกผลึกนะพอมันตกผลึกปั๊บมันก็จะกลายเป็นเพชร ก็บอกว่าเอาสรุปทบทวนว่าอะไรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นสิ่งเหล่านั้นก็ยังดับไฟที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นไฟเหล่านั้นก็ยังมอดแล้วธาตุไฟที่อยู่ในกายเรานี่ล่ะไอ้ธาตุไฟที่เรายึดถือไอ้ความอบอุ่นอยู่แค่30กว่าองศาเนี่ยนะในร่างกายของเราซึ่งมันเป็นของชั่วคราวเนี่ยมันจะไปยั่งยืนมั่นคงอะไร ขนาดภายนอกยังไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปดับไปแปรปรวนไปและธาตุไฟที่อยู่ในกายนี่ล่ะ นะที่เรามายึดถือว่าเราว่าของเรามีอยู่มันตั้งอยู่ตลอดกาลเล็กน้อยเนี่ยนะ ไฟในกายเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ก็เป็นของที่แปรปรวนทำไมมันจะไม่ปรากฏยังไงกายนี้ก็ไม่เที่ยงเนี่ยนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นความยึดถือด้วยสามารถตัณหามานะทิฏฐิในเตโชธาตุนั้นจะไม่มีแก่ผู้นั้นเลย คือถ้ามนสิการโดยอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาพิจารณาความไม่เที่ยงของเตโชธาตุในภายนอกแล้วน้อมมาเปรียบเตโชธาตุในภายในเตโชธาตุในภายนอกที่มันลุกลามใหญ่โตก็ยังแตกยังดับได้แล้วเตโชธาตุในภายในแล้วจะไม่แตกจะไม่ดับจะไม่สูญจะไม่สลายไปได้อย่างไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าเจริญไปอย่างนั้นเตโชธาตุจะไม่เป็นที่ตั้งแห่งตัณหาเตโชธาตุจะไม่เป็นที่ตั้งแห่งมานะเตโชธาตุจะไม่เป็นที่ตั้งแห่งทิฏฐิไปได้ ทีนี้ต่อไปอีกบอกว่า ผู้ที่เจริญไปอย่างนี้เนี่ยนะ หากว่าชนเหล่าอื่นจะด่าจะตัดพ้อจะกระทบกระเทียบเบียดเบียนภิกษุผู้เจริญธาตุกรรมฐานเช่นเจริญอะไรอนิจจาทุกขะอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาในปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุตรงนี้เราพูดมาถึงเตโชธาตุเนี่ยนะคนที่พิจารณาด้วยอนิจจานุปัสสนาเป็นต้นในเตโชธาตุแล้วถูกด่าล่ะ ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าทุกขเวทนาอันเกิดแต่โสตสัมผัสเนี่ยเกิดขึ้นแล้วแก่เราก็แต่ว่าทุกขเวทนานั้นอาศัยเหตุจึงมีได้ไม่อาศัยเหตุจะมีไม่ได้ทุกขเวทนาอาศัยอะไรจึงมีได้ทุกขเวทนาอาศัยผัสสะจึงมีได้เนี่ยนะอาศัยโสตสัมผัสใช่ไหมภิกษุนั้นเห็นว่าผัสสะก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยงจิตอันมีธาตุเป็นอารมณ์เนี่ยนะมีเตโชธาตุเป็นอารมณ์ด้วยอนุปัสสนาสามนั้นเที่ยวของภิกษุนั้นเล่นไปไม่ติดขัดตั้งอยู่ได้ด้วยอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาแล้วก็วิราคานุปัสสนาเป็นต้นเล่นไปด้วยอนุปัสสนาเนี่ยนะอย่างว่องไว หากว่าชนเหล่าอื่นจะพยายามทำร้ายภิกษุนั้นด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้และศาสตราภิกษุนั้นรู้ชัดด้วยปัญญาอันถูกต้องอย่างนี้ว่ากายนี่แหละเป็นที่ตั้ง ที่เป็นไปแห่งการประหารด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินท่อนไม้ด้วยศาสตรา อันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในพระโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ว่าพวกโจรผู้มีความประพฤติต่ำช้าจะพึงตัดอวัยวะน้อยใหญ่ด้วยเลื่อยอันมีด้ามทั้งสองข้างถ้า ภิกษุใดยังใจให้ประทุษร้ายหรือโกรธในโจรพวกนั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเราเพราะเหตุนั้นเพราะอะไรถ้าโกรธก็ชื่อว่าไม่ปฏิบัติตามคำสอนอันหนึ่งความเพียรอันเราปรารภแล้วจักไม่ย่อหย่อนสติตั้งไว้แล้วจักไม่หลงลืมกายให้สงบแล้วจักไม่กระวนกระวายจิตตั้งมั่นแล้วจักเป็นเอกคตา คราวนี้การประหารด้วยฝ่ามือจะเป็นไปในกายก็ดีการประหารด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้ด้วยศาสตราจะเป็นไปในกายนี้ก็ตามทีเถอะแปลว่าช่างมันเถอะเนี่ยนะมันจะถูกทุบถูกเฆี่ยนถูกตีจะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดก็ช่างมันเถอะเราจะทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้จงได้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายถ้าหากว่าเมื่อภิกษุนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่อย่างนี้ระลึกถึงพระธรรมอยู่อย่างนี้ระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้อุเบกขาคือวิปัสสนาญาณทั้งหลายอันอาศัยกุศลธรรมไม่ตั้งอยู่พร้อมได้ภิกษุนั้นย่อมสลดใจย่อมถึงความสลดใจเพราะเหตุนั้นว่า ไม่เป็นลาภของเรา ลาภไม่มีแก่เราเราไม่ได้ดีแล้วหนอการได้ดีไม่มีแก่เราแล้วหนอที่เราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างนี้ระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้วิปัสสนาอุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมก็ไม่ตั้งอยู่ได้เสียใจนะคือสังเวชสลดใจว่าโอ้นี่เราไม่ได้ดีแล้วเนาะได้มาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้ศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนแล้วกุศลธรรมก็ยังไม่เจริญอีกแม้ควรแก่การอะไรสังเวชเหมือนกันนะสังเวชจริงๆเนี่ยนะ สังเวชตัวเองจริงๆเหมือนกันนะเปรียบเหมือนหญิงสะใภ้เห็นพ่อผัวแล้วสลดใจถึงความสลดใจแม้ฉันใด ผู้มีอายุทั้งหลายหากว่าเมื่อภิกษุระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้อุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมไม่ตั้งอยู่ได้ด้วยดีภิกษุนั้นสลดใจสังเวชใจเพราะเหตุนั้นฉันนั้นแล หากว่าเมื่อภิกษุนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่อย่างนี้ระลึกถึงพระธรรมอยู่อย่างนี้ระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้อุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมตั้งได้อยู่ด้วยดีไซโอ้ดีเยี่ยมเลยนะกุศลแล่นไปเป็นไปอย่างต่อเนื่องสืบเนื่องไปก็เป็นผู้ปีติและปราโมทย์ปลาปลื้มใจเพราะเหตุนั้น ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอันภิกษุทำให้มากแล้วเนี่ยนะเรียกว่าจิตที่แล่นไปตามกุศลธรรมนี่แหละเรียกว่าเป็นการปฏิบัติตามคำสอนจิตที่แล่นไปในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอย่างนี้แหละเรียกว่าประพฤติปฏิบัติเจริญงอกงามในศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ